สวัสดีครับ TatiyaPaGin วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปที่จังหวัดชลบุรี แล้วก็ทุกครั้งที่ผมไปจังหวัดชลบุรี ผมจะไปแวะที่ร้านจ๊อปูคุณชาตรีครับ มีจ๊อปูที่อร่อยมากๆ แล้วเขาก็จะมีแบบแช่แข็งที่ฟรีซไว้ สามารถซื้อกลับมาบ้านได้ เดี๋ยวผมจะลองทอดจ๊อปูคุณชาตรี ในหม้อทอดไร้น้ำมันสมาร์ทโฮม ขนาด สี่จุดห้า ลิตรนี้ ดูซิว่ามันจะกรอบ มันจะหอม มันจะอร่อยเหมือนที่ผมทานที่ร้านจ๊อปูคุณชาตรีหรือเปล่านะครับ มา ง่ายๆครับก็เปิด หม้อทอดไร้น้ำมันสมาร์ทโฮมออกมา ซึ่งผมใส่ตะแกรงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านใน ง่ายๆเลยก็หยิบ จ๊อปูคุณชาตรี นี่ ซึ่งผมได้ทำการละลายน้ำแข็งไว้เรียบร้อย แต่ว่าไม่ได้ มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหม้อทอดไร้น้ำมันอันนี้ค่อนข้างจะจุมาก ครับ เรียกว่าใส่จ๊อปูไปยังโหลง เพราะว่านี่คือสมาร์ทโฮมหม้อทอดไร้น้ำมันขนาด สี่จุดห้า ลิตรครับ ใส่เข้าไป ผมมีโอกาสได้สอบถามทางร้านจ๊อปูคุณชาตรีว่าทอดอย่างไรให้อร่อยเหมือนทานที่ร้าน เคล็ดลับก็คือว่าทางร้านบอกว่าให้ใช้ไฟกลางทอดจนมันสุก แล้วเมื่อเราต้องการจะนำขึ้นให้ทอดไฟแรงต่ออีกสักนิดนึงแล้วก็นำขึ้นได้เลย มันจะไม่อมน้ำมัน ข้างนอกจะกรอบ ข้างในจะนุ่มหอม เดี๋ยวเราลองมาดูผมเลือกเปิดที่ หนึ่งร้อย หกสิบห้า องศาสัก สิบห้า นาทีก่อนเนาะ สิบห้า นาทีก่อน ซึ่งกดได้เลยครับ เดี๋ยวอีกสักสิบนาที ขอมาดูว่า สภาพของจ๊อปูคุณชาตรีเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ ระหว่างที่ทอดจ๊อปูคุณชาตรีกับหม้อทอดไร้น้ำมันสมาร์ทโฮมอยู่นะครับ ผมก็จะเอาน้ำจิ้มสูตรเด็ดของ ร้านจ๊อปูคุณชาตรีเตรียมไว้ นี่ ใส่ถ้วยเก๋ๆ เตรียมไว้รอความอร่อยจาก จ๊อปูคุณชาตรีที่ทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันสมาร์ทโฮมครับ หอมนะ มันคล้ายๆ เอ่อ น้ำจิ้มบ๊วย แต่ความอร่อยมันมากกว่านิดนึง เพราะผมเคยไปกินที่ร้านมา ผ่านไปแล้ว สิบ นาที เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันว่าจ๊อปูคุณชาตรีจะเป็นยังไงนะครับ เปิดมา ตึง อ้อ เริ่มสุกนะครับ เริ่มสุก เริ่มสุก แต่ว่ามันยังไม่ดูแล้วไม่ค่อยกรอบนะ เดี๋ยวผมเพิ่ม อุณหภูมิอีกหน่อยดีกว่านะครับ เพื่อมันจะได้กรอบ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ แล้วก็ใช้เวลาต่ออีกสัก สิบ นาที เดี๋ยวมาดูว่า มันจะเริ่มน่าทานขึ้นหรือยัง โอ้ มันเริ่มกรอบโอ้น้ำมันเยอะเลยคุณผู้ชม นี่คือหม้อทอดไร้น้ำมันที่เราจะ ทานอาหารโดยที่ไม่มีน้ำมันเป็นส่วนประกอบ เพราะว่าน้ำมันมันจะไหลลงไปข้างล่าง เออ ว่าไปเหมือนทาโกยากิเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มอบต่ออีกสักห้านาทีเนาะแต่ว่าขอเป็นไฟแรง ไฟแรงที่สองร้อยเลย แล้วก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาที เพื่อก่อนจะนำขึ้น ดูซิว่ามันจะกรอบ มันจะอร่อย เหมือนที่ผมกินที่ร้านจ๊อปูคุณชาตรีหรือเปล่า เรียบร้อย เครื่องปิดเองอัตโนมัติ เปิดดู ถึง โอ้โห สุดยอดนะ มันน่าทานมากเลย นี่จ๊อปูคุณชาตรีเสร็จเรียบร้อย ดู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  น่าทานมาก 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 ลองตัดสินใจดีกว่าเนาะ ดูสิว่ามันจะน่าทานขนาดไหน นี่ไปคนนี้ดีกว่า โห ควันออกเลยคุณผู้ชม ดูน่าทานไหม เดี๋ยวเราลองมาทานดูซิว่ามันจะอร่อยเหมือนที่ผมไปทานที่ร้านจ๊อปูคุณชาตรีหรือเปล่า
เนื้อปูเน้นๆเนื้อปูเน้นๆ
อื้อหือ เรียกว่าสุดยอด จ๊อปูคุณชาตรีที่ทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน Smart Home Air Fryer mv หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง ขนาด สี่จุดห้า ลิตรนั้น สุดยอด อร่อยไม่แพ้กินที่ร้านเลยพ่อคุณแม่คุณเอ้ย คราวหน้าจะมาทอดอะไรให้กินใหม่ ติดตามนะครับ แต่คราวนี้ขออนุญาตไปกินจ๊อปูก่อน ใครที่อยากกินจ๊อปูคุณชาตรีก็ลอง search ดูนะผมว่า ก่อนเข้าบางแสน สี่แยกที่เป็นสะพานสุดท้ายก่อนเข้าบางแสน อยู่ตรงสะพานนั่นแหละ แต่ว่า search Google ดูน่าจะง่ายกว่า ฟังจากผมนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ขออนุญาตไปกินจ๊อปูคุณชาตรีก่อน สวัสดีครับ